สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขานะคะอ่าวันนี้หนูจะได้พระอย่างนี้มานะคะ พี่เขาเรียกว่าพระอะไรนะ ยี่ห้าอะไรศิวลีค่ะพี่เป็นพระศิวลีนะคะ พี่ขาตามภาพไปนะคะ พี่ศิวลีค่ะพี่นะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะ พี่แล้วก็ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ด้านหลังจะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ขานะคะศิวลีศิวลีค่ะไม่ใช่ศิวลีศิวลีองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดนะคะ พี่ขาพี่พี่ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ ค่ะ พี่ขาถ้าจดไม่ทันเบอร์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ พี่นะคะ ตามภาพกันเลยค่ะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ โอเคนะคะ พี่ ส่วนอัน ส่วนอันนี้ค่ะ พี่ขาจะเป็นสร้อยประคำค่ะพี่อ่าจะเป็นสร้อยประคำปิดตาค่ะ พี่ขาสร้อยประคำปิดตาแล้วลูกประคำเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่สร้อยประคำปิดตาองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตานะคะ พี่น่าจะปิดตาหลวงปู่ยิ้มหรือเปล่าคะพี่ขาแบบนี้ค่ะพี่น่าจะปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พี่ขาเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่เส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ พี่ขานะคะเป็นสร้อยประคำปิดตานะคะ พี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโมนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อโมดอกนี้นะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะแป๊บนึงค่ะพี่เอาเชือกออกก่อน ตะกรุดหลวงพ่อโมอันนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ขาเพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะพี่เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ พี่ขานะคะตะกรุดดอกนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อโมพร้อมเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะพี่ตะกรุดดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ พี่ขาตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทนะคะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขามีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะแม่ค้าก็ความสามารถอัดคลิปสดได้แค่นี้แหละค่ะพี่ขานะคะ นะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ภาพไม่ชัด add ไลน์เลยค่ะ พี่ขานะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนเล่มนี้ก็เป็นหลวงพ่อของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะคะ พี่แต่เป็นมีดสาลิกานะคะ พี่แต่เป็นมีดสาลิกานะคะ พี่ขาเล่มเล็กประมาณอยู่ที่ประมาณนิ้วชี้ได้ค่ะพี่ถ้าเปรียบเทียบอยู่ประมาณนิ้วชี้นะคะ พี่ขานะคะ อ่าต่ำกว่านิ้วชี้มานิดนึงค่ะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพที่หนูกะให้ดูนะคะ พี่แล้วก็มีห่วงสองห่วงอย่างนี้ด้วยนะคะ พี่นะคะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทพอค่ะพี่มีดสาลิกาเล่มนี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ พี่ขาขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่หนูไม่แน่ใจว่าของที่ไหนนะคะ พี่ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ ตะกรุดดอกนี้ไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่นะคะ ดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนตะกรุดดอกนี้เป็นของหลวงพ่อพิษนะคะ พี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะ พี่ขามีรอยจานเลยนะคะ พี่มีรอยจานนะคะ พี่ขาดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อพิษดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาดอกสีทองนะคะ พี่ขามีรอยจานรอบตะกรุดเลยนะคะ พี่นะคะ ดอกนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งค่ะพี่ขาตลับสีผึ้งขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาเป็นตลับไม้ตลับเล็กค่ะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากค่ะพี่อยู่ที่ขนาดกลางนะคะ พี่ขาตลับอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ด้านในจะเป็นสีเหลืองนะคะ พี่ขาด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเหลืองแล้วก็มีพระอยู่หลายองค์ค่ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ขาตลับนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่องค์นี้จะเป็นพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ปิดตาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่ค่ะส่วนอันนี้จะเป็นแหวนพี่รอดนะคะ พี่แหวนพี่รอดวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่แหวนพี่รอดวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาแหวนพี่รอดค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาพระกิ่งสามเกลือนะคะพี่กิ่งสามเกลือนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระกิ่งสามเกลือนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปุ้มปุ้ยไม่ทราบที่นะคะพี่ปิดตาปุ้มปุ้ยไม่ทราบที่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆนะคะพี่ขานะคะ อ่าอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายองค์นี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าปิดตาชีโบหรือเปล่าค่ะพี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ พี่มีรอยจานข้างหลังนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนอันนี้ค่ะพี่มาเป็นพระกุอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนูก็ไม่ทราบว่าพระอะไรนะคะ พี่มาในเริ่มกรอบพลาสติกค่ะ พี่ขาเพิ่งได้มาเลยค่ะ พี่ขาแล้วก็เริ่มพลาสติกมี อ่ามีห่วงอย่างนี้ด้วยนะคะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าพระอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษเอ้ย ยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ ยี่สิบห้าศตวรรษองค์นี้นะคะ พี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนอันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่ขานะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่พระไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ พี่ปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดทอจุดนะคะ พี่ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือทอจุดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือทอจุดค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้านะคะ พี่ หลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ องค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ขาซุ้มกอองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่ขานะคะ จะเป็นเนื้อกระไหลทองหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อผางนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อผางค่ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธค่ะพี่ขาไม่ทราบที่นะคะพี่หนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาเหรียญพระพุทธนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเป็นศิวลีค่ะพี่ศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ของหนูก็ไม่รู้ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่แต่รู้ว่าเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เหรียญเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ขาไอเม็ดนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกเป็นเบี้ยแก้หรือว่าเป็นตะกรุดหรือว่าอะไรนะคะพี่ขานะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะ พี่จะได้ไปทั้งชุดอย่างนี้นะคะพี่ขาพร้อมเหรียญแล้วก็พร้อมกลมๆอย่างนี้ค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่ปิดตาปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะส่วนองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเป็นพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่รูปหล่อโบราณพระพุทธไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันพร้อมเริ่มจับขอบเก่าโบราณอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อกระไหลทองเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองพระพรหมหลวงปู่ดูองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หลวงปู่ดูองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อทาบพร้อมขี้ผึ้งอย่างนี้นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวพร้อมภาพถ่ายอันนี้นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาภาพถ่ายหลวงพ่อทาบพร้อมสีผึ้งค่ะส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนนะคะพี่เม็ดขนุนเม็ดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เม็ดขนุนเม็ดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญนะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคนะคะพี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ